อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนด้วยครับผม อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแป๊บๆโอ้ ถอดเสื้อขับเลยวันนี้เฮียสวัสดีครับ
จะถ่ายตอนถ่ายเสื้อถอดเสื้อเลยอายเขาเอ้ย
โอ้ อายน้ำก็ยังไม่ได้อาบ <laughs> พาเลทละเท่าไหร่นี่ เอาวันนี้เราก็มา เอาเอาอิฐบล็อกนะครับ เพื่อที่จะไปทำบุญนะครับ บริจาคให้แก่วัด บ้านแนงมุดตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมจะเอาไป จำนวน หนึ่งพัน ก้อนนะครับ สำหรับการทำบุญในครั้งนี้ ผมไม่ได้ รับบริจาคจากท่าน พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครั้งนี้ผมจะ ทำบุญ
ไอ้คนไทย
โดยใช้เงินส่วนตัวของผมเองนะครับ ในการซื้ออิฐบล็อกไปบริจาคให้แก่วัดบ้านแนงมุดนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ อยากร่วมทำบุญ ก็เดี๋ยวค่อยช่วยร่วมทำบุญกันในครั้งต่อไปนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นการไปบริจาคอิฐหินปูนทรายที่วัด บึงเจริญครับ สายตรีแปดนะครับ ครั้งนั้นเดี๋ยวทุกท่านจะค่อยร่วมทำบุญนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวผมจะ ทำบุญ เอ่อเพียงเพียง เดี๋ยวจะใช้เงินส่วนตัวของผมในการทำบุญเลย ในรอบนี้เพราะว่ามันก็บางทีมันก็ งานบุญมันก็เยอะมันก็ติดติดกันนะครับผมก็ไม่ ผมไม่กล้าให้ ทุกท่านได้มามาช่วยนะครับเกรงใจนะครับ วันนี้เราไปสามคันครับไปกันสามคัน ร้านนู้นน้ำมันอะไรด้วย ฮะ
น้ำเราน้ำ ผมเติมเติมล้นๆ
ใช่ไหม ใช่ไหม
น้ำมันห่างเลย
ฮะ
ห่างกลาง
ไม่ได้ นี่แหละ
นี่มันไม่หนักหน้าเหรอ
ฮะ
มันไม่หนักหน้าเหรอ แบบเนี้ย
ไม่ต้องใส่ตัวเงี้ยเลยกลาง
เหรอ
ไม่ได้เลย
ต้องพันไหม แวะเติมน้ำมันก่อนเด้อ ตรงเนี้ย
เติมเติมอ่ะ
ฮะ
ปั๊มเลย
เออเรื่องแสงอ่ะ
รถแซง
<laughs> บางทีงานบุญมันติดติดกันไงผมก็เลย ผมก็เลยเกรงใจครับเกรงใจไม่กล้าให้ทุก ทุกคนทุกท่านในร่วมบริจาคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยร่วมทำบุญกันวันที่ยี่สิบหกตุลาแล้วกันเนาะ บุญ <laughs> บางทีเราไปทำบุญมันก็บ่อยเหลือเกินไง ทีนี้บางทีก็บางท่านก็อาจจะต้องมีค่าใช้จงใช้จ่ายในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าเออ ก็ช่วยทำบุญมันก็ แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่เราจะช่วย แต่ด้วยความที่ผมเนี่ย <coughs> ด้วยความที่ผมนี่เป็นคนที่แบบ อืมเกรงใจอะครับ เดี๋ยวรอบนี้ ผม ทำบุญ ทำบุญแบบไม่ต้องให้ท่าน เอฟ ซี พี่น้องทุกคนได้ร่วมทำแต่ว่าเราก็ยังได้ไปได้ไปทำบุญด้วยกันนะครับเราจะไปทำบุญด้วยกัน ได้บุญกันทุกคนนะครับ เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนี่ เวลาทำบุญนี่ร่วมทำบุญตลอดทุก ทุกเอ่อทุกเรียกว่าทุกตลอดงานบุญที่เราได้ทำนะครับ เอ๊ะน้ำน้ำเหรอ หรือว่าน้ำมันโซล่าวะ
นะ
นั่นน่ะหลังล้อพี่ว่าน้ำมันโซล่าด้วยนะ ดูดิ
ร้านธนธรรมเนี่ย
ฮะ
เออ ตรงที่มันเข้าความแยก
อย่าง น้ำมันเครื่องนะ
ล่า
ใช่ไหม
ไม่ได้ไง ตอนตอนตอนที่ผมบอกได้พี่พี่ร้านนั่นเลย
มันออกตัวไหนวะ
แหวน
ฮะ
แหวน
แวนบ่
ที่ผมบอกให้พี่ไปซื้อแหวนให้มันมีลูกยางข้างในนะ
เอ้า กี่พาเลทนี่
อ่า
กี่ห้าเหรอ อ๋อ พาเลทละสี่ร้อยก้อน ผมก็นึกว่า ผมก็นึกว่าสี่พาเลท สาธุ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ พ้นจาก สิ่งไม่ดีไม่ร้ายขอให้ มัน พ้นไปจากชีวิตของทุกคนทุกท่านด้วยครับ <coughs> เอ้า มันมันครบห้าพาเลทแล้วนี่ ตัวนี้ใส่ตรงไหน
ลงได้มันไม่ท่วมหรอกไกลๆไหม
ไปแนงมุดครับ เฮียไม่ใส่ตรงกลางอ่ะ <coughs> อ่าฮะ
ขาตัวนี้มันตก
อาจจะจะลอย
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหาหาไม้พาดดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
หาลอยนี่
ก็แต่เนี่ย เพราะว่าเราเอามาเนี่ย ได้แล้ว
อ๋อมันลอยข้างหลังนี่ข้างหลังนี่นะ
ใช่ เดี๋ยวขาหนึ่งมันก็ขับตรงนี้
อ๋อ เอ๊ะนิดเดียวเองไม่เป็นไรนะ มันแค่นิดเดียวเอง
ดูด้วย
โอ้มันยังโยกอยู่
ว่ามันสวยกว่าอีก
ฮะ
ว่ามันสวยกว่าสายตี
อะไรนะ
แกตาโบไหม
สวยว่ะ
ตาโบไหม ดู โบไหม ตัวเราเราเรา เราลองนี่จริง โบไหม อะไรโบตาโบไหม ตาโบโบ
แต่ถ้าแกใส่แนวนี้เนี่ยได้เลยนะนี่ แต่มันไม่ถึงดิ พวกลิฟต์มันไม่ถึง
เราเสียบไปเลยไม่ได้
ฮะ
ต้องเสียบจากฝั่งนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้มันเสียบจากฝั่งนี้ เพราะอะไรอยู่
อ้าวสวัสดีครับโอ้ในรถล่ะ ในรถล่ะ
ไม่เอารถใส่
ไม่รู้ว่าเขาเอาดินไปได้หรอก
ฮะ
จานก็ไม่รู้ว่าเขาเอาดินไปได้
เขายังอยู่บ้าน
เอาลูกรังเลย
ก็เลยไม่รู้เพิ่งจะรู้ไอ้มีของเดียว เออเดี๋ยวมันลอย โรงงานตึกได้เยอะเลยป่ะ
ไม่มาบอกเกไว้เต็มวานแล้ว
อ๋อ
บอกเกไว้ ครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ เอาเท่ากันเลย มันได้ไหมล่ะ มันไปโตได้ไหมล่ะทำได้ไหมล่ะ ฮะขนส่งผ่านบ่ ฮัลโหล บอกคันเฮาไปตรวจมันผ่านบ่ล่ะขนส่งอ่ะ อ๋อ บอนี่กำลังใส่ปูนอยู่ ใครมาใครมา โอ้ ออกมาเลยออกมาเลย ไปถูกบ่ล่ะ ไปถูกอยู่เนาะ วัดแนงมุดเนาะ ไปแล้วครับจานออด ชายใหญ่โทรมาครับ ชายใหญ่ รุ่งเรืองกิจวะ ตามด้วยอาฮิง เดี๋ยวผมไปเคลียร์เงินกับเฮียก่อน เดี๋ยวตามไปกับตัวเต้มครับ เอ้าสวัสดีครับตัวเต้ม โอ้ ไม่เคยพลาดครับงานบุญงานไหนนี่ตัวเต้ม ตัวเต้มดัมซิ่งป่ะ <laughs> ไป let's go นอนไม่อิ่มนะครับวันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมอ่ะ เมื่อเช้าครูเอต้องปลุกเลยอ่ะ เมื่อคืนมาถึงบ้าน ตีสามมั้ง ก็ไปตาม เออ มาจากขอนแก่น จริงวันนี้ถ้าไม่ติดงานบุญนะไม่ได้มานะอาจจะนอนอยู่ขอนแก่นนั่นแหละ เมื่อวานอ่ะอาจจะนอนเที่ยวเล่นอยู่ขอนแก่นก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะครับสวัสดีครับผม